ศุกร์ที่สิบเก้ากรกฎาคมครูพันนาพร้อมหน้าร่วมใจ ร่วมรำลึกทำบุญส่งไปถึงครูพันนาฤทธิไกรนักบูไทยในตำนานหนึ่งทศวรรษสร้างสรรค์ผลงานผู้พลิกวงการหนังแอคชั่นไทย จากยุคฟิล์มรุ่งเรืองเกรียงไกรวาดลวดลายแอคชั่นไทยดังไกลถึงต่างแดน บักผีบ้าแห่งเมืองหมอแคนไตเต้าจากสตันแมนเล่นแทนดารา ศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนวิชาหวนกลับคืนสู่บ้านนาสร้างชื่อพันนาฤทธิไกร ด้วยหัวใจแห่งนักสู้ เกิดมาลุย เกิดมาสู้ Born to fight
และมีหนึ่งเรื่องราวตำนานเล่าขานว่ามีชายหนึ่งคนเขาทำได้ทุกอย่างเขาเป็นผู้ชายธรรมดาไม่ได้มีฤทธิ์เวทมนต์ที่บังตาและไม่เคยที่จะรอโชคชะตาและเขามีเพียงหัวใจ
จากเด็กตัวเล็กๆที่ศรัทธาในบรูซลีบนเส้นทางการต่อสู้ที่หลงไหลในม้วนฟิล์มตากต่ำฝึกฝนจากกลางป่ากลางเขาเขาแลกมาหมดทุกอย่างเพื่อทำให้เขาได้โบยบิน จากขอนแก่นสู่แบงคอกจากบ้านมายอมสละให้ทุกอย่างที่เขาเชื่อและศรัทธายอมเดิมพันหมดหน้าตักแม้กระอักไปด้วยเลือดเพราะว่านี่คือทุกสิ่งและทุกอย่างที่เขาเชื่อ ให้จารึกไว้ในหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์บางสิ่งที่สรรสร้างมันอาจไม่ตอบแทนคุณส่งมอบพลังงานให้โลกนี้ได้ประจักษ์นี่คือชายที่ชื่อพันนาเกิดมาลุย
และเธอไม่เคยหายตามกาลเวลา และเธอยังอยู่ในใจของเราเสมอ
ตัวมันนิดเดียวนี่ตัวแค่นี้เลย ผีบ้าแห่งเมืองหมอแคนไตเต้าจากสตันแมนเล่นแทนดารา ศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนวิชาหวนกลับคืนสู่บ้านนาสร้างชื่อพัฒนาฤทธิไกร บักผีบ้าแห่งเมืองหมอแคนไตเต้าจากสตันแมนเล่นแทนดารา ศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนวิชาหวนกลับคืนสู่บ้านนาสร้างชื่อพัฒนาฤทธิไกร ด้วยหัวใจแห่งนักสู้ เกิดมาลุย เกิดมาสู้
คุณฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดวาย
Born to fight.